สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำนี่เลยค่ะ เมนู แกงอ่อมเครื่องในค่ะ อันนี้คือหัวใจไก่ แล้วก็ อันนี้คือตับ และอันนี้ก็คือ กึ๋นไก่ค่ะ วันนี้หนูจะมาแกง อ่อมเครื่องในไก่ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มาล้างทำความสะอาด เครื่องในกันนะคะ ทำไปกินที่ร้านนะคะเนี่ย เอาเฉพาะเครื่องในค่ะ ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ นี่ค่ะ จากที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาหัวใจก็ หัวใจตับกึ๋น ล้างไปสองสามน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ต้มกันค่ะ หนูจะต้มต้มก่อนนะคะ ดับคาวค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็ต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ค่ะ เพื่อ ไปลวกเครื่องในให้ให้ดับคาวก่อนค่ะ แล้วเราค่อย เอ่อมา เอามาใส่เอ่อแกงค่ะ อันนี้คือลวกลวกให้สุกก่อนแล้วดับคาวค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆพอน้ำเดือดเราก็มาใส่เครื่องในเลยค่ะ เอาไปลวกก่อนนะคะ ลวกเพื่อดับคาวค่ะ โอ้ควันเยอะมากเลย <laughs> เพื่อนๆจะมองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ลวกเพื่อดับคาว เดี๋ยวก็ เออหนูก็จะปะเอ่ออะไรนะ เทน้ำทิ้งแล้วก็จะเหลือไว้พวกนี้แล้วก็เรามาทำวิธี ขั้นตอน ต่อไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนพอเราลวกได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ เอ่อไปเทน้ำทิ้งค่ะ นี่ ลวกเพื่อดับดับคาวนะคะเนี่ย ล้างน้ำ ค่ะ จากนั้นเราก็มาต้มน้ำ ไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ตำพริกแกงกันค่ะ อันนี้คือ ตั้งน้ำไว้รอเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพริกแกงกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พริกแกงก็จะมีพริก จินดา หอม แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตำ ไปตำกันค่ะ อันดับแรกก็ใส่พริกเลยนะคะ จากนั้นก็ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใส่เยอะๆเลยค่ะ หอมๆ จากนั้นก็มาใส่หอมค่ะ จามหลายรอบค่ะ <laughs> ตำพริกแกง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผักที่จะใส่กันค่ะ ก็มีมะเขือนะคะ และก็ เอ่อ ผัก อะไรนะ โอ้ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ผักชีลาว กะหล่ำปีค่ะ เดี๋ยวหนูจะแบบล้าง คือใส่ทั้งหมดคือสี่อย่างนะคะ สี่หรือห้าอย่าง เอ่อ กะหล่ำปลี แล้วก็ เอ่อ ใบแมงลัก มะเขือ แล้วก็ ผักชีลาวค่ะ ใส่แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวหนูจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอน้ำ เดือดแล้วเราก็จะมาใส่พริกแกงกันเลยนะคะ พริกที่เราตำ นี่ค่ะ โอ้ โห แป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็มาปรุงรสค่ะด้วย ผงชูรส ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็รสดีค่ะ ตามด้วย ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วใส่สาม <laughs> เนี่ยนะคะ จากนั้นก็น้ำปลาร้าค่ะ ขอขออย่าแบบนึงค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลย ใส่เกลือด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำซุปอ่ะ เขาจะมีรสไม่มีรสชาติอะไรอยู่แล้วค่ะ เราต้องใส่เกลือด้วย ค่ะ จากนั้นเราก็มา มาใส่นี่เลยค่ะนะ เอ่อ มะเขือกับกะหล่ำปีค่ะ เพราะมันสุกยากค่ะ นี่ค่ะเพื่อน รอให้มะเขือกับกะหล่ำปีเขาสุกนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักอย่างอื่นต่อ เพื่อนๆเดี๋ยว ตอนนี้คือ เอาพวกเครื่องในไก่อะมาใส่ เพื่อให้เขาแบบว่าอะไรนะ เครื่องในเขาจะ มีรสชาติค่ะ จะเต็มหม้อแล้วเนี่ย เพื่อนดู นี่ค่ะ นอกนั้นก็เหลือแค่ใส่ผักชีลาวกับเอ่อ ใบแมงลักค่ะ ค่ะเพื่อน จากนั้นเราก็มาใส่ข้าวคั่วเลยนะคะ แกง อ่อมก็ต้องใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เพราะเราคั่วเองค่ะ อืม อืมเพื่อน น่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะเนี่ย ค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาใส่ ผัก ใบแมงลักกับ ผักชีลาวค่ะ ใส่เยอะๆเลย ทำกินเองค่ะ โหล้นล้นหม้อเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อน โห ดูค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ดูค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย